สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราจะนำเสนอสูตรสิบหน่วยบนนะครับสี่ตัว เราจะยกตัวอย่างมาให้ดูตั้งแต่งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จะได้ไม่ยาวมากนะครับ แต่สูตรนี้เดินยาวกว่าที่เรายกมานะครับ งวดที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ เราคำนวณได้ ห้าหกศูนย์สอง นะครับ ผลรางวัลออก แปดหกหนึ่ง หกก็มาในหลักสิบนะครับ งวดที่หนึ่งสิงหานะครับ หนึ่งสองหกแปด นะครับ ผลรางวัลออก ห้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งก็มาหลักสิบ งวดที่สิบหกนะครับ หนึ่งสองหกแปด นะครับ ผลรางวัลออก เจ็ดสองห้า นะครับ สองก็มาหลักสิบ งวดที่หนึ่งสิงหา ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด ครับ ผลรางวัลออก สองหกหนึ่งหนึ่ง ก็มาหลักหน่วยนะครับ งวดที่สิบหกนะครับ สิบหก สิงหา ห้าหกศูนย์สอง ผลรางวัลออก เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ห้ามาหลักสิบ ศูนย์มาหลักหน่วยนะครับ งวดนี้มาสองตัวนะครับ มาสิบกับหน่วยนะครับ งวดต่อมาวันที่หนึ่งกันยานะครับ สูตรคำนวณได้ เจ็ดแปดสองสี่ ผลรางวัลออก สี่เจ็ดห้า เจ็ดก็มาในตำแหน่งหลักสิบ งวดต่อมานะครับ สองสามเจ็ดเก้า ผลรางวัลออก เก้าสามห้า ครับ สามเข้าหลักสิบ วันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ เจ็ดแปดสองสี่ นะครับ ผลรางวัลออก หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับ เจ็ดก็มาหลักสิบนะครับ วันที่สิบหกตุลาครับ หนึ่งสองหกแปด ผลรางวัลออก สามเจ็ดสอง สองมาหลักหน่วย วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ เจ็ดแปดสองสี่ ผลรางวัลออก ศูนย์สามเจ็ด เจ็ดมาหลักหน่วย วันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับ ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด ผลรางวัลออก เจ็ดหกหนึ่ง นะครับ หนึ่งมาหลักหน่วย วันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ สูตรได้ แปดเก้าสามห้า ผลรางวัลออก สองห้าแปด ห้ามาหลักสิบ แปดมาหลักหน่วยนะครับ วันนี้มาสองตัวนะครับ วันที่สิบหกนะครับ แปดเก้าสามห้า นะครับ ผลรางวัลออก สองสามห้า สามมาหลักสิบ ห้ามาหลักหน่วยนะครับ มาสองตัวนะครับ สุดวันนี้นะครับ สองงวดติดนะครับ วันที่สามสิบธันวาคมนะครับ หกเจ็ดหนึ่งสาม นะครับ ผลรางวัลออก ศูนย์หกแปด นะครับ หกเข้าหลักสิบนะครับ งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับ สูตรคำนวณได้ หนึ่งสองหกแปด นะครับ ตัวไหนจะมานะครับ ในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คืองวดแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จะมาหลักสิบหรือหลักหน่วยนะครับ จากสถิตินะครับ เข้าหลักสิบ สามงวดนะครับ ก็มี สี่งวดนะครับ ต้องมีให้เห็นแน่นอนนะครับภายในสี่ตัวนี้นะครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับ เราไปดูสูตรกันนะครับ สูตรนี้นะครับใช้วิธีการคำนวณคือใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยหลักพันหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักหน่วยบนสองครั้ง บวกด้วยหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักสิบหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งและบวกด้วยหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับและบวกด้วยสามคงที่เป็นเด่นตัวที่หนึ่ง บวกด้วยหนึ่งนะครับเป็นเด่นตัวที่สองและบวกอีกสี่เป็นเด่นตัวที่สามและบวกเพิ่มไปอีกสองนะครับเป็นเด่นตัวที่สี่นะครับ บวกเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งก่อนนะครับแปดบวกแปดเป็นสิบหกเราใช้หก จากสูตรเราจะเขียนได้แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหก เป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกห้าเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกเก้า เป็นสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกสี่เป็นสี่สิบแปด สี่สิบแปดบวกสามคงที่เป็นห้าสิบเอ็ดนะครับเราใช้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกสองเป็นแปดนะครับได้หนึ่ง สอง หก แปดนะครับ จำงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับ เวลาซื้อลอตเตอรี่ให้มีเลข หนึ่ง สอง หก แปดนะครับติดไว้ในหลักสิบหลักหน่วยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับที่ทางช่องเราได้นำเสนอให้เพื่อนๆสมาชิกได้นำไปวิเคราะห์ตัดสินใจกับสูตรอื่นนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับถูกหวยกันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ